สวัสดีด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเต้คริปโตนะครับวันนี้นะครับผมก็จะพาท่านผู้ชมนะครับมาอยู่กับเว็บไซต์นะครับขุดเหรียญ Dogecoin ฟรีนะครับสมัครครั้งแรกรับไปเลยนะครับแรงขุดอยู่ที่ สองร้อย ดี เอช ทับ เอส ฟรีนะครับผมนะสำหรับแรงขุดนะครับผมนะก็สามารถลองมา อ่าเขาเรียกว่า ลองมาขุดกันดูได้นะครับถอนได้จริงนะครับผมนะผมบอกเลยถอนได้จริงนะครับผมนะก็นั่นนั่นแหละนะครับผมนะถอนได้จริงก็ให้ท่านผู้ชมนะครับทำการนะครับสมัครนะครับก็ลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับแล้วก็วิธีสมัครก็อยู่ข้างใต้คลิปนี้เลยนะครับผมโอเคนะครับท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับผมนะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับ การขุดนะครับ ก็นี่นะครับผมนะก็นี้จะมาถอนประมาณห้าสิบ Dogecoin นะครับผมนะมาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมนะว่าจะเข้าไหมหรืออะไรยังไงนะครับผมนะนี่นะครับแรงขุดของเรา สองร้อย ดี ให้ทับ เอส ฟรีนะครับขุดได้จริงนะเว็บนี้เปิดมาประมาณ ห้าหก เดือนละ ยังไม่บินนะครับ ก็สามารถเติมได้นะครับในส่วนของตรงนี้แต่ส่วนของตรงเติมนะครับก็ถ้าใครจะเติมนะถ้าใครจะเติมก็ควรไปศึกษามาให้ดีๆก่อนผมไม่แนะนำนะเพราะว่าผมไม่ใช่สายเติมนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะมาทำการถอนนะครับวันนี้นะ โอเคห้าสิบ Dogecoin นะ ก็ผมจะถอนเข้าไปใน Binance นะ โอเค กดไป แล้วผมก็จะกดถอนเลย แล้วรอสักครู่นะครับ แล้วก็มันก็จะขึ้นแบบนี้นะ แล้วเขาก็จะบอกว่าอ่า เราไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับก็เราก็สามารถกดยืนยันได้ ก็แค่นี้นะครับ ห้าสิบจุดศูนย์แปด Dogecoin ผมรอนะครับตอนนี้ผมรอมันเข้าในกระเป๋าของผมนะครับก็คือนี่นะครับเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวมารอดูในกระเป๋า Binance ของเรานะครับว่ายอดจะเข้ากี่บาทนะครับหรืออะไรยังไงนะครับผมนะในส่วนของตรงนี้นะครับผมนะโอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามันจะเป็นยังไงบ้างในส่วนของตรงนี้นั่นแหละนะครับท่านผู้ชมยอด Dogecoin ของเราจะเข้าไหมหรืออะไรยังไงก็รอติดตามได้นะครับผมนะในส่วนของตรงนี้โอเคครับผมนะก็นั่นแหละนะครับคลิปนี้นะครับก็จะมาบอกว่าถ้าใครอยากขุดนะครับก็สามารถขุดได้เลยนะครับผมนะก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมนะตรงนี้เขามีประกาศอะไรไหม อ่าก็คือยังไม่มีนะครับ นี่นะครับเราจะได้โบนัส Litecoin ด้วยนะครับผมนะก็ถ้าใครแบบสมัครมาก็สามารถถอนโบนัส ลงไลท์ Litecoin ด้วยก็ได้นะครับผมนะ ถ้าใครอยากถอนก็ถอนนะครับผมนะก็เราคือสายฟรีนะครับผมนะไม่ใช่สายอะไร เราเป็นสายฟรีคนหนึ่งครับผมนะก็สามารถมาอันนี้กันดูได้นะครับผมนะในส่วนของตรงนี้ก็โอเคเลยนะครับท่านผู้ชมนะโอเคครับผมนะ ก็จะอยากจะฝากบอกท่านผู้ชมนะครับว่า เดี๋ยวผมจะขึ้นสลิปให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันเลยครับว่ายอดเข้าแล้วหรือยังอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวผมก็จะขึ้นสลิปให้ดูนะครับผมนะก็สายฟรีนะครับผมบอกเลยสายฟรีฟรีของจริงอ่ะผมบอกเลยนะครับสายฟรีของจริงนะครับผมนะในส่วนของตรงนี้ก็คือสุดยอดมากเลยนะครับผมนะสายฟรีสุดยอดจริงโอเคนะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับท่านผู้ชมโอเคครับผมนะก็อยากจะฝากบอกท่านผู้ชมว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อให้พลาดคลิปใหม่คลิปมีประโยชน์จากช่องเราด้วยนะครับผมนะก็หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์นะครับผมนะก็โอเคนะครับท่านผู้ชมนะ นั่นแหละนะครับผมนะโอเคครับท่านผู้ชมก็จะขึ้นสลิปให้ดูเรียบร้อยเลยนะครับผมนะว่าถอนเข้าจริงนะครับผมนะโอเคครับผมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมนะแล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับท่านผู้ชมบ๊ายบายครับผม